สวัสดีค่ะ ชวนไปทานเมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลืออร่อยๆ และอีกหลากหลายเมนูจากร้านป้อน ร้านอาหารไทยสไตล์ครัวโฮมเมดกันค่ะ กุ้งเคยมาทานร้านนี้แล้วรอบนึง เมนูที่ร้านมีให้เลือกเยอะเลย ขอเริ่มที่หนึ่งเมนูฮิตของร้านละกันนะคะ เส้นหมี่ผัดกระเฉดกุ้งสด ชอบตรงที่ร้านใช้ผักกระเฉดอ่อน เคี้ยวแล้วจึงไม่สะดุด ต่อมาคือเมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ กุ้งแม่น้ำตัวโตทอดน้ำมันจนสุก ก่อนนำมาผัดกับกระเทียมและมันกุ้ง ที่มีการปรุงรสด้วยดอกเกลือธรรมชาติ หลังจากนั้นก็นำกุ้งมาคลุกกับมันกุ้งให้ทั่ว ใส่กล้ามกุ้งที่แกะแล้วลงไปด้วย ตักเสิร์ฟหนึ่งจานสองตัว พร้อมกับกล้ามกุ้ง และตัวน้ำซอสมันกุ้งปรุงรสสีส้มสวย จานนี้กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ อาหารที่สั่งไปมาครบแล้ว พร้อมทานแล้วนะคะ กุ้งแม่น้ำทอดเกลือเมนู signature ของร้าน ราดซอสหอมมันเค็มนัว มีมันเยิ้มๆที่หัวกุ้งด้วย ทานคู่ข้าวสวยร้อนๆ โปะด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย อร่อยโดนใจ หรือมีกระเฉดเส้นนุ่มๆ กับหมูสับปลาเค็มทอด รสชาตินวลๆไม่เค็มโดด ปิดท้ายด้วยน้ำพริกเผาไข่เค็ม น้ำพริกเผาสูตรโฮมเมด ใครอยากทานร้านอาหารไทยเวลาไปห้าง ลองดูร้านป้อนได้นะคะ